คณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม วุฒิสภา โดยนางเอ็มออนไสกงพาน ประธานคณะกรรมาธิการ และศาสตราจารย์ชาญณรงค์ พันรุ่งโรจน์ รองประธานคณะกรรมาธิการ ร่วมกันแถลงข่าวการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ พลังแห่งศิลป์ ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสัมมนาชั้น บี หนึ่ง อาคารรัฐสภา และมูลนิธิศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ เขตคลองสามวา กรุงเทพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจถึงหลักการและแนวคิด การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ยอมรับความแตกต่างของเพื่อนที่พิการ โดยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการทำงานศิลปะ และส่งเสริมการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย ที่สร้างคุณค่าทางจิตใจและสังคม โดยผู้เข้าร่วมสัมมนาจะประกอบด้วย เยาวชนพิการและไม่พิการ ครูอาจารย์ที่สอนศิลปะ ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะจากประเทศอาเซียน และอาสาสมัครจำนวนกว่า สามร้อย คน สำหรับกิจกรรมในวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดจัดขึ้นที่อาคารรัฐสภา โดยมีกิจกรรมทดสอบความคิดสร้างสรรค์ Creativity Test การประชุมนานาชาติ และเยี่ยมชมอาคารรัฐสภา พร้อมการจัดแสดงนิทรรศการนวัตกรรมที่เน้นผู้พิการ เช่น